การสวมชุดครุยของบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสยามนะคะ สวมชุดครุยค่ะ สวมเรียบร้อยนะคะอันดับแรกติดตะขอก่อนนะคะ ซิปยังไม่ต้องรูดนะคะติดตะขอให้เรียบร้อยแล้วจัดชุดให้เรียบร้อยค่ะ ซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วต่อไปสวมฮูด นะคะฮูดคือผ้าคล้องคอค่ะภาษาอังกฤษเรียกฮูดนะคะ ภาษาไทยง่ายๆคือผ้าคล้องคอสังเกตตำแหน่งนะคะจะวาง อย่างนี้ไม่ใช่นะคะตำแหน่งนี้ไม่ใช่ค่ะปิดปกสีดำพอดีไม่สูงหรือต่ำเกินไป แล้วสังเกตว่าเชิ้ตนะคะเชิ้ตหนูต้องติดกระดุมเม็ดบนด้วยเสื้อเชิ้ตนะคะ นะแบบนี้เสร็จแล้วเชือกหน้าฮูดเส้นยาวๆนะสังเกตให้ดีนะคะเส้นยาวๆนี้จะยาวถึงเข็มขัดค่ะหนูต้องมีเข็มขัด แล้วผูกเข็มขัดให้แน่นค่ะผูกให้แน่นผูกเลยผูกแบบนี้เลย ถ้าบางของฮูดของบางท่านเนี่ยนะคะถ้าสั้นไปต่อเชือกได้เลยนะจ๊ะ ผูกให้แน่นนะคะเข็มขัดต้องแน่นด้วยควรมีนะคะเป็นการยึดไว้ไม่ให้ฮูดไหลไปด้านหลังนะคะจะได้สวยอยู่ตลอด ผูกเรียบร้อยแล้วรูดซิปค่ะสังเกตซิปนะคะซิปเป็นซิปปลายเปิดนะคะ หนูดันซิปลงมาให้สุดปลายให้สุดปลายให้เสมอกันแล้วค่อยรูดขึ้นไปนะคะใจเย็นๆให้สุดนะคะถ้าไม่สุดเนี่ยนะคะซิปเขาจะเกยกันแล้วซิปจะแตกรูดไม่ได้สังเกตค่ะ ให้เสมอกันนะคะรูดซิปเสมอกันค่อยๆรูดขึ้นไปสังเกตว่าไม่รูดไปสูงมากนะคะตำแหน่งจะวางไว้ใต้ฮูดนะคะเก็บหักหัวซิปเก็บให้เรียบร้อยไม่สูงเกินไปกว่านี้นะคะ ด้านหน้าเรียบร้อยเป็นตัววีแบบนี้นะคะ ต่อไปด้านหลังค่ะด้านหลังที่ฮูดจะมีเชือกค่ะเชือกจะมีห่วงนะคะถ้าไม่มีห่วงหนูผูกเป็นห่วงไว้พร้อมกับดุมอีกข้างหนึ่งค่ะ คล้องไว้นะคะแล้วเชือกเส้นนี้ผูกกับดุมเสื้อ จุดประสงค์เพื่อที่ให้ฮูดติดกับตัวเสื้อนะคะ แบบนี้นะคะแล้วข้างหลังพลิกออกโชว์สีคณะของเราค่ะโชว์สีคณะ เรียบร้อยต่อไปการสวมหมวกค่ะสวมหมวกนะคะ คราวนี้ดูหมวกค่ะดูหมวกหมวกเนี่ยจะมีสองด้านด้านหน้าคือเรียบๆแบบนี้นะคะส่วนด้านหลังค่ะด้านหลังจะมีเป็นเชือกกระดุมหรือไม่ก็เป็นรอยต่อนะคะเพราะฉะนั้นที่มีรอยต่ออยู่ด้านหลังนะคะวิธีสวมด้านหน้าค่ะสวม เหลี่ยมหมวกนะคะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ กดลงมานะคะคราวนี้ทรงผมเนี่ยก็หลากหลายทรงนะคะเก็บด้านหน้าแล้วก็ต้องเก็บด้านซ้ายด้วยเปิดซ้ายไว้เพื่อถ่ายรูปนะคะส่วนพู่ค่ะ นะคะพู่จะเป็นสีตามคณะแล้วจะมีห่วงรุ่นปีนะคะซึ่งพู่นี้บัณฑิตสามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะคะไม่ต้องคืนกับร้าน ตำแหน่งที่วางพู่คือตำแหน่งนี้หนูสังเกตนะคะอยู่ด้านขวามือนะคะและไปทางด้านหลังนิดหนึ่งไม่อยู่ด้านหน้านะจ๊ะนี่คือการสวมหมวกให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นนางแบบจากคณะบัญชีม.สยามค่ะขอบคุณนางแบบค่ะ